ยังอยู่ที่ภารกิจของการตรวจราชการนะครับ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 12 ตรวจราชการตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นครับ ที่ห้องแก่นภูมิ 2นะครับนางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 12 พร้อมคณะ เดินทางมาตรวจติดตามการร้องเรียนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น กรณีการแก้ไขปัญหาโครงการพัฒนาพิเศษ หรือว่าโรงงานปุ๋ยอินทรีย์ โดยการติดตามตรวจเรื่องของตัวอาคารสิ่งปลูกสร้างสำนักงาน และอาคารโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เครื่องจักรอุปกรณ์การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ และโครงการส่งเสริมปัจจัยการผลิตของโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มีการซื้อรถฟาร์มแทรกเตอร์ขนาดไม่น้อยกว่า 40 แรงม้าจำนวน 2 คัน รวมถึงการซื้ออุปกรณ์พร้อมติดตั้ง
โดยมีนายศิริวัฒน์พินิจพานิชค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ขอนแก่นสำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่นสำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นสำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่นสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมประชุมและเตรียมข้อมูลข้อเท็จจริงปัญหาและอุปสรรคและแนวทางการแก้ปัญหาในลักษณะบูรณาการกระบวนการขั้นตอนการแก้ปัญหาระยะเวลาดำเนินการแล้วเสร็จในการดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยได้มอบหมายให้สหกรณ์จังหวัดไปขอปรึกษาสำนักงานอัยการจังหวัดเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปในแนวทางที่ถูกต้องค่ะ